สวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระและก็ช่องไอเซนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น กันในเกมที่มีชื่อว่า Doomsday Last Survivor นะครับ เป็นเกมที่ เรียกว่าอะไรแนวเกม สร้างฐานนะแล้วก็ผ่านตะลุยด่านนะ คล้ายๆว่ายิงซอมบี้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะโอเคก็จะประมาณนี้นะเนื้อเกมนะโอเค สำหรับใครที่ ผ่านเข้ามานะหรือว่าผ่านมาเจอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับโอเคไปดูกันเลย <coughs> เราก็ไม่พูดเยอะนะครับ ไปกันต่อนะครับ <laughs> นี่จะเป็นการตะลุยด่านนะครับ ช่วยคนและก็สร้างฐานนะครับ ยิงเอาทหารก่อนโอเค ซอมบี้พวกนี้ไม่น่าจะเก่งนะครับ120เยอะเกินไปไม่เอานะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็น ยิงเพื่อเพิ่มจำนวนทหารที่ไปกับเรานะครับ ส่วน ถังอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอันตินะครับนี่คล้ายๆปืนอันติของตัวละครหรือฮีโร่ของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็กดยืนก็อยู่บนมุมขวานะครับก็จะเป็น ค่าซอมบี้ ระยะ เรียกว่าอะไรปริมาณที่กำหนดนะครับโอเคเหลือ10ตัวเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับชัยชนะโอเค เป็นเกมหนึ่งที่เอาไว้เล่นคนเดียวเวลาเบื่อๆนะเล่นแก้สิ่งแก้เหนื่อยนะครับ ก็ ภาพก็ค่อนข้างสวยนะครับ นี่สร้างฐานเรียบร้อย ตะลุยนะโอเคลืมปิดแจ้งเตือนนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับยังมีสินค้าที่ไหมไม่เป็นไรนะครับ โอเค60ลดลงไหม30 20 15โอเคมันก็จะเป็นเพิ่มจำนวนทหารแบบนี้นะครับ เกมที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะครับเล่นเรื่อยๆสนุกสนุกคนเดียวนะครับ <laughs> เกมสร้างฐานแล้วก็มันจะมี <coughs> รูปแบบให้เล่นหลายแบบนะครับ มันจะมีการ เอากองทหารไปตีกันบ้างไปบุกบ้านกันบ้างอะไรประมาณนี้ครับ มีแคนมีอะไรให้นะมีกิลอะไรให้ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ช่วยกันสร้างฐานช่วยกันไปตีบ้านตีเมืองของเขาได้นะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะมาสร้างนะครับสร้าง หมู่บ้านของเรานะครับ เราจะมาเคลียร์ซอมบี้ออกจาก เรียกว่าอะไร จุด ค่ายกักกันค่ายอะไรวะ <laughs> แคมป์นะครับ แคมป์ของเราเนี่ยโอเคจะเป็นแคมป์ของเราประกันเหลือไม่แคม <laughs> ขออภัยด้วยกันนะครับลืมปิดจริงๆนะครับวันนี้ หุ่นยนต์โอเค บอกเลยว่าโคตรโหด หุ่นยนต์เราแบบโหด เหลือ20ตัว โอเคไม่ได้รอด อันนี้เราก็จะมาเรียกว่าอะไร มาเคลียร์นะครับเคลียร์ฐานทัพนะครับโอเคเป็นแคมป์เป็นฐานทัพของเรานั่นเองนะครับ อันนี้แอดก็เล่นวันแรกนะครับอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน <laughs> เห็นระบบเกมมันน่าสนุกนะเพราะว่ามันสามารถตะลุยแล้วก็สามารถสร้างฐานสร้างอะไรได้นะก็เลยชอบนะครับ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดูนะครับสนุกเฉยนะครับ ตอนนี้ก็เลยติด <laughs> สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะลองเล่นก็สามารถโหลดมาได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ มีทั้ง Play Store และ App Store นะครับสามารถโหลดกันมาเล่นได้ทุกคนนะครับผม ไม่ได้เงินจากโฆษณาเกมนะ <laughs> อันนี้แค่มาเล่นแล้วรู้สึกสนุกนะครับ ถ้าเกมมาเห็นถ้ามาสนับสนุนก็จะดีใจมากนะ <laughs> โอเค เสียงแอดก็ค่อนข้าง แหบนะครับช่วงนี้ก็เป็นหวัดนิดนึงนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นการ เดินทางไปได้ประมาณ อีก10 เมตรนะครับก็จะผ่านด่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่าซอมบี้ก็ได้นะครับขอแค่ โอเคประมาณนี้นะครับ มันจะมีภารกิจอยู่บนมุมขวานะครับให้เราทำนะครับ ได้ฮีโร่มา1ตัวโอเค เหลือฮี เป็นบอสใหญ่นะโอเคคำเตือน ก็ค่อนข้างทำภาพสวยนะครับ เรา <coughs> ลืมหลบนะครับ ต้องหลบขีดแดงนะแต่เราก็ หลบ ได้อยู่แต่ละได้อยู่นะครับ ตอนแรกยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับโอเค บอสล้มแล้ว ตะลุยนะมันก็จะมีจุดอ่อนนะจุดแดงๆนะให้เรายิงนะ หลบนะโอเค ไม่ต้องหลบนะมันอยู่ไกลอยู่ อันนี้ต้องหลบยีตายก่อนนะครับ เรียบร้อยนะเราก็เคลียร์ฐานทัพเราเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสร้างฐานทัพได้เรียบร้อยนะมายึด เรียกว่าอะไรมายึดฐานทัพนะครับเพื่อสร้าง เกราะกำบังของ ทีมเราโอเค ทำ เคลียร์เรียบร้อย นอร่า เราอาจจะชนะซอมบี้ก็ได้ไม่ได้พวกซอมบี้คุกคามต่อเราอยู่ดี เสริมการป้องกันของเรา เพื่อที่จะรับมือกับพวกมันได้ดีด้วยเถอะ <laughs> นอร่าบอกนะให้เสริมการป้องกันนะ โอเคอันนี้ก็เป็นฐานทัพใหญ่นะครับ ค่ายนะครับ ทำการเปิดไฟนะครับเครื่องปั่นไฟมีไหมโอเคเรามีเครื่องปั่นไฟเรียบร้อย ซ่อมแซม ก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอดทั่วไปนะครับเป็นแนวสร้างฐานนะครับแนวผจญภัยนะครับสนุกนะครับลองเอามาเล่นกันได้นะครับ ซ่อมแซมคลังสินค้าเรียบร้อยรับรางวัลโอเค ต้องมีโรงพยาบาลนะครับ เกมนี้สามารถเล่นเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมก็ได้นะครับถ้าสายฟรีก็ค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครอยากจะ ค่ายใหญ่เร็วหรือว่า แคมป์ใหญ่เร็วก็สามารถเติมได้นะครับ เกมนี้ไม่มีโฆษณาเหมือนเกมอื่นให้ลกตานะครับ ก็เลยแนะนำนะเล่นค่อนข้างสนุกนะครับมีซอมบี้มาบุกนะครับจังหวะนี้ จัดการมาเลยโอเค บวก1บวก2บวก3บวก4อันนี้จะเป็นจำนวนทหารนะครับนี่ ส่วนนี้จะเป็นปืน โอเค อันนี้ก็จะเป็นผจญภัยเพื่อให้เราเก็บ เขาเรียกว่าทรัพยากรนะครับเพื่อให้เรา เก็บอะไรว่าใบค้นหาฮีโร่ ใบอะไรต่างๆแล้วก็พวกทรัพยากรเร่งการสร้างเร่งอะไรต่างๆนะ ค่อนข้างสนุกนะครับ อันนี้เป้าหมายคือยิง ซอมบี้นะครับตัวใหญ่นะครับ เขาบอกให้วิ่งวนได้นะครับ โอเคเรียบร้อย ชัยชนะ ในที่สุดเราก็สร้าง เราก็ปกป้องเมืองจากซอมบี้ได้เฮ้ย นอร่าป้องกันเรานะเมื่อกี้ เราจะทำยังไงให้นอร่าปลอดภัยโอเคเราช่วยนะครับ โอเค แบบเซ็กซี่เลยนอร่า ทำการ <coughs> ผจญภัยนะเพื่อ หายามารักษานอร่านะครับนอร่าเป็นคนที่ช่วยเรานะครับ ถ้าเราจะฆ่ามันก็ไม่น่าจะ ดีนะเพราะว่าแกเป็นคนช่วยนะโอเค ช่วยด้วยมันเจ็บมากเลย รับทั้งหมด ตอนนี้เราก็จะเป็นการผจญภัยเพื่อช่วยนอร่านะครับมีฮีโร่อยู่2ตัวนะโอเค ตึงตึงตึง ตึง อันนี้ก็จะมีด่านที่เรา เรียกว่าอะไร ที่เราได้ใช้ ความคิดเทคนิคนะครับในการ <coughs> เล่นนะครับ ว่าเราจะเอาของหรือว่าเราจะยิงซอมบี้หรือว่าเราจะทำอะไรนะครับ ป๊าบโอเค น่าจะรอดแล้วนะครับ บอกเลยว่าไม่รอดนะครับ พื้นเป็นหาฝนขนาดนี้ ขออภัยด้วยกันนะครับเพราะว่าเสียงค่อนข้างแหบแห้งนะครับตอนนี้ ยินดีด้วย เราต้องช่วยนอร่าให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ รับทั้งหมดโอเคอันนี้ก็จะเป็นของทรัพยากรไว้สร้างเมืองสร้างอะไรนะครับ ก็จะเป็นการเคลียร์ถนนเคลียร์ข้างๆรอบฐานนะครับให้มัน ไม่มีซอมบี้นะครับนี่เรามีหมอหนึ่งคน แต่นี้ก็จะเป็นเคลื่อนที่ให้ได้70กว่าเมตรนะครับ โอเคได้นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรนะยิงไปเรื่อยๆยิงไป นี่ มีเกาะเหล็กด้วย โอเคผ่านเรียบร้อย เกมนี้ก็เล่นเป็นเพลินนะเล่นสนุกสนุกนะไม่ต้องไป จริงจังอะไรเยอะนะโอเคอันนี้ก็ ฮีโร่อะ
Sounds good. We can look out for each other.
พอหมายเลข3โอเคแล้วได้ฮีโร่มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับน่าจะเป็น ฮีโร่แจกฟรีนะ หรือเปล่านะหรือว่าเป็นฮีโร่ขาย นี่4ตัวเรียบร้อยนะครับ สีชมพูมีกงจักรรอบตัวนะครับ ตุ้มตุ้มตุ้ม โอเค เราเลือกอยู่เลนขวานะเพราะว่าเรามี missile นะมี missile นะไว้ตามต่อได้โอเคครบเรียบร้อยลุยนะครับ ซอมบี้เหลือ40กว่าตัวโอเคเรียบร้อยผ่านนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เคลียร์รอบฐานนะตอนนี้เคลียร์ถนนรอบฐานนะเพื่อเคลียร์ซอมบี้นะให้ เราสร้างฐานได้กว้างกว่าเดิมนะครับ โอเค อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นตัวเติมนะครับเติมตังค์เขามาให้เราทดลองเล่นนะครับว่ามันดีแค่ไหนนะครับ ฮีโร่ที่ค่อนข้างเก่งแล้วก็ถึกนะครับ สายแท้งนั่นเองนะครับ มีกงจักรรอบตัว สาวถือเลื่อย <laughs> เป้าหมายคือ พี่ยักษ์ใหญ่โอเค มันจะผ่านหรือเปล่านะ <coughs> แต่ว่าน่าจะผ่านนะครับซอมบี้เยอะนะครับ โอเค ก็ผ่านเรียบร้อยนะครับ ใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะเป็นเกมที่นี่เมื่อกี้นะแม่สาว เลื่อยไฟฟ้านะครับ ภาพแบบสวย บึบบับ บอกเลยว่าบึบบับมาก ยังกับสไปเดอร์แมนยังกับ เมียของโจ๊กเกอร์ แม่สาวนี่ก็บึบบับเหมือนกันนะ เอ้ยคู่หู อ๋อเป็นตัวที่ให้เราทดลองเล่นแล้วก็เป็นตัวที่ต้องเติมนะครับ skill ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะไม่รู้ว่าจะมี part 2หรือเปล่าถ้ามีคนดูเยอะก็จะมี part 2นะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.